เมื่อก่อนผมไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หรอกนะ แต่พอมีหลานซื้อให้ก็เริ่มเล่น Facebook ไลน์ดูข่าวแชร์โน่นแชร์นี่ ไม่คิดเลยว่าจะมีข่าวหลอกข่าวปลอมเยอะขนาดนี้ มีวันหนึ่ง มีคนส่งลิงก์มาว่าแอปนี้แจกเงินผู้สูงอายุแค่กรอกบัตรประชาชนกับเลขบัญชี ผมเกือบจะกดไปแล้ว ดีที่ลูกชายเห็นก่อน เขาบอกแบบนี้อันตรายมาก
ระวังนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพใช้เทคโนโลยีหลอกคนเก่งมาก ทั้งลิงก์ปลอม แอปปลอม เว็บไซต์หลอกๆ เหมือนจริงเป๊ะ พอกดเข้าไปทีเดียว เขาเอาข้อมูลของเราไปใช้ สมัครอะไรต่อมีอะไร หรือไม่ก็ขโมยเงินจากบัญชี สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรก หยุดคิดก่อนคลิก ไม่กดลิงก์แปลก ไม่โหลดแอปมั่ว ไม่เชื่อข่าวที่แชร์กันแบบไม่มีที่มาที่ไป ข่าวจริงต้องมีแหล่ง เช่น เว็บไซต์ราชการ หรือโทรสายด่วน 1441 ให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบ รู้เท่าทันเทคโนโลยี เริ่มต้นที่การไม่รีบเชื่อ ไม่รีบแชร์ และตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้ง
สอบถามหรือแจ้งเบาะแสข่าวปลอม และภัยออนไลน์โทร 1441 สายด่วนไซเบอร์ ด้วยความห่วงใยจาก สวท.สังขละบุรี